ช่วงนี้แดดร้อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ อย่าลืมดูแลสัตว์เลี้ยงเป็นพิเศษนะครับ โดยเฉพาะงัว ต้องการอยู่ในร่ม ร้อนแฮง และก็น้ำนะครับ อาหารคือฟางขาดไม่ได้นะครับ อย่างยกตัวอย่างนะครับ ฟาร์มของผมนะครับ ผมเอาอยู่ในร่มตอนเที่ยงนะครับ ตอนเที่ยงนี่จำเป็นมากเลย ต้องกินฟางนะครับ ไปซะก่อน ประมาณแดดอ่อนๆนะครับ ถึงจะเอาออกไปนะครับ นี่ต้นมันเด้อพี่น้องเด้อ มันฮ้อน ร้อน โอ้ ร้อนแรงนะครับ ร้อนกว่าเมื่อวานนี่นะครับ เมื่อวานนี่มันบ่ร้อนปานใดเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นี่ครับ งัวพี่น้องท่านใดนะครับ บ่อยากเอาออกจากคอกนะครับ เอาฟางให้มันกินเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ฟางผมหลายๆ มันก็จะเบิดล่ะนะครับ เลี้ยงงัวให้กินฟางข้าวกับรำข้าวห้ามขาดเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้นะครับ ช่วงเดือนเมษานี่ล่ะ โอ้ แดดฮ้อนแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ระวังไว้โลดนะครับ แถวภาคอีสานตอนบนบ่มีแดดนะครับ บ่แม่นว่าบ่มีแดดเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> หว่างช่วงสงกรานต์หว่างหนึ่งนี่นะครับ บ่มีแดด ช่วงนี้นะครับ หลังจากผ่านช่วงสงกรานต์ไป แดดฮ้อนขนาดนะครับ บ่ต้องห่วงกลางทุ่งนาพุ้นนะครับ แดดร้อนเจิดจ้า ผมเอางัวผมกินฟางนะพี่น้องเด้อ นี่ มื้อเช้านี่ผมเอาออกไปกินหญ้าอยู่กลางทุ่งนะครับ ช่วงนี้ให้มันกินฟางไว้ซะก่อน ฟาง กากน้ำตาล รำข้าว พี่น้องจัดเตรียมไว้ให้งัวเลยพี่น้อง รับรองงัวพี่น้องอ้วนคือเก่านะครับ ถ้ากระเพาะมันบ่ว่างนะครับ เนี่ย มีฟางให้มันกินเรื่อยๆ อ้วนสมบูรณ์แน่นอนนะครับ ส่วนงัวน้อยของผมนอนแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ พักผ่อน